ฮะ เอาเลย มาสามนี่ลำนี้ได้ลำนี้ยังได้อยู่ มาเลยทยอยมาเลยครับทยอยมาเลย มาเลยเดินมาเลย จับลาด้วยนะจับลาด้วยจับ ครับครับ แล้วครับเดินขึ้นลำนี้เลย อันนี้ยังได้อยู่นะ อันนี้
คุณนั่งตรงนี้หรือนั่งตรงนี้
ข้างบนได้ครับข้างบนได้อยู่ ไป
เอาผ้าขนหนูมึงออกเถอะ
ได้เดินไปนู่นเลยก็ได้ เดินตรงมานู่นเลยลำอีกลำนึงด้านนู้นนะไปลำนู้นเลย เดินตรงมานู่นครับเดินตรงไหม ระวังขานิดนึงนะระวังขานะ ไปทั้งหมด3ลำนะครับวันนี้นะครับ ก็ลำนี้เป็น2ชั้นนะฮะ ไปได้หลายคน โอเคครับเดินตรงระวังขาระวังขานะโอเค
ข้ามไปลำเล็กเลยครับ
กูไปลำไหนกูไปลำไหน กลาง นี่ยังว่างอยู่ ข้างหลังนี่ยังได้อีกหลายคนอยู่ จอยลำนี้จอยลำนี้คนนึง อันนี้อยู่ลำกลางอยู่ลำกลางคอยดูแว่นตาดูเลยนะ โอเค หมดละ ใครขับอ่ะ นนท์ขับอ่ะ
พี่โจขับก็
เฮ้ยนนท์ขับไม่เอาไม่ไปผมกลัว
ถ้ามันอยู่ชั้นบนพวกมันจะร้อนไงเพื่อน พวกกูไม่มีแดด
ไอ้นนท์นะดูเชือกกันเว้ย เชือก
นั่งดีๆนะคะ นั่งดีๆ
เชือก เชือก ครับลำแรกก็จะออกก่อนเลยนะครับ
ใครเมาเรือ
สนุกสนานกันใหญ่นะครับ ก็เขาจะไปประมาณสัก3 ชั่วโมงนะฮะในทริปนี้นะฮะ ไป ยัด เออ ยัดเดี๋ยวสมอ
นักเรียนอยู่บนเรือกรุณาฟังพี่สตาฟนะคะ ห้ามฝ่าฝืน ไม่ฝ่าฝืนครูจะให้ว่ายน้ำกลับเอง เนาะ
เลย อ่ะ
กรุณาเก็บฟันด้วยนะคะ
พิยาต
ใส่เลยใส่เหลือเลย ตัวไม่กลัว เพราะว่า
<laughs> โอเคนะครับสำหรับการขึ้นเรือนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ บรรยากาศการขึ้นเรือไปดำน้ำดูปะการังเกาะทะลุ นะครับประจวบคีรีขันธ์ความพันน้อยครับ
เดินระวังระวังนะคะอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งคุยกัน ใจเย็นๆใจเย็นๆช้าๆ
ฮะ ไป ได้ ไปดูแล
50 คนที่เอาชูชีพจากรถคันสีแดง รถคันสีแดงใครไม่ได้เอาจากรถคันสีแดงคันนี้ยังไม่ต้องขึ้น
50 คนครับ50 คนแรก
ก่อนนะคะ15 คนมา15 คน แก้วเอามาจากคันไหนไปเลย15 คน ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งคุยกัน หยุดก่อนค่ะ15 คน อ่ะ
คันกลาง60
หยุดก่อนค่ะหยุดก่อน ใครที่ยังไม่ได้เสื้อชูชีพมาทางนี้นะคะอีก15 คน
นี่จะเล่นน้ำทะเลกันหรือเปล่าครับวันนี้ ถ้าเกิดไม่ลงไม่ต้องรับแว่นก็ได้นะอยู่บนเรือก็ได้ดูปลาดูอะไรเงี้ยให้อาหารปลาได้
บอกไหนเขาไม่มา
ได้ไม่เป็นไร ลำต่อไปเลยมั้ง ลำใหญ่เลยลำกลางลำใหญ่สองชั้นเลย ครูฝนครับตกลงมากี่คนทั้งหมด ฮะ อ๋อ112เองใช่ไหมอ๋อโอเค อ๋อทั้งหมด112ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ไปทั้งสามลำนั่นแหละ112พี่หยาดกลับมาไม่เกิน11 โมงนะถึงนี่นะ ครูฝนครับกลับมาถึงนี่ประมาณเท่าไหร่บอก11นะถึงนี่11นะบอกคนขับด้วย11นะ11ก็มีส่วนหนึ่งที่เขาไม่มานะฮะเด็กๆนะครับ ประมาณ120นะประมาณนั้น เด็กๆว่าไงด้านหลังเรียบร้อยยัง เชิญครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ กับบรรยากาศการลงเรือไป เที่ยวดำน้ำดูปะการังครับเกาะทะลุเกาะสิงเกาะสังนะครับ เดือนมกรา 2559 นะครับ จาก แม่สายเชียงรายครับ สวัสดีครับ